สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ครับ EP นี้ชื่อว่า ทำไมต้องทน คุณผู้ฟังครับพระวจนะของพระเจ้าในโรมบทที่ 8 ข้อ 18 ได้เขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าความทุกข์ลำบากแห่งสมัยปัจจุบัน ไม่ควรจะเอาไปเปรียบกับศักดิ์ศรีซึ่งจะเผยให้แก่เราในอนาคต คำถามที่เข้ามาในความคิดของคุณผู้ฟังเมื่อได้ฟังประโยคนี้คืออะไรครับ บางคนอาจคิดว่าทำไมเป็นคริสเตียนแล้วต้องเจอความทุกข์ลำบาก หรือมาเชื่อพระเจ้าแล้วชีวิตควรจะราบรื่นเพราะพระเจ้าทรงอวยพรไม่ใช่หรือ หรือบางคนอาจคิดว่า ทุกคนก็ต้องเผชิญชีวิตเหมือนๆกัน ถ้างั้น ไม่ต้องมาเชื่อพระเจ้าก็ได้หรือเปล่า วันนี้ผมมีเหตุผลอย่างน้อย 3 ข้อครับ ที่เราต้องเผชิญความทุกข์ลำบาก ความทุกข์ลำบากหรือความทุกข์ยากในที่นี้อาจจะหมายถึงการทดลอง การต่อต้าน การถูกเอาเปรียบ หรือถูกข่มเหงนะครับ เหตุผลข้อแรกครับ คือเพื่อฝึกฝนให้เกิดความบากบั่น ในหนังสือโรมบทที่ 5 ข้อ 3 ถึงข้อ 4 เขียนไว้ว่า เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นก่อให้เกิดความบากบั่น ความบากบั่นทำให้เรามีอุปนิสัยที่พิสูจน์แล้วว่าใช้การได้ และอุปนิสัยเช่นนั้นทำให้มีความหวัง สำหรับคุณผู้ฟังที่ออกกำลังกายโดยการยกน้ำหนัก หรือว่าเวทเทรนนิ่งนะครับ ก็คงจะทราบดีว่าการยกน้ำหนักแต่ละครั้งเนี่ย ผลลัพธ์ก็คือความปวดเมื่อย หรือว่าเจ็บกล้ามเนื้อในส่วนนั้นๆ ที่เราออกกำลังกายใช่ไหมครับ ซึ่งบางครั้งก็หนักจนกระทบชีวิตประจำวันเลย แต่เมื่อเราก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดนั้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง และรูปร่างที่สง่างามใช่ไหมครับ ชีวิตของคริสเตียนก็เช่นกันครับ บางสถานการณ์ก็มีไว้เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อแห่งความเชื่อของเรา รวมถึงเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าทรงใช้เพื่อปั้นแต่งชีวิตของเราให้งดงามจากพระสิริหนึ่งเข้าสู่อีกพระสิริหนึ่ง เหตุผลข้อที่ 2 ครับ เพื่อพิสูจน์ตนเองในฐานะผู้รับใช้พระเจ้า ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงเคยมีโมเมนต์แบบนี้นะครับ คือวันที่เราเป็นนักศึกษาจบใหม่ เรามีความฝันที่จะมีหน้าที่การงานที่ดี และมีบริษัทที่เรายื่นประวัติหรือว่าเรซูเม่เข้าไป ก็จะมีบางที่นะครับ ที่เปิดโอกาสให้เราเข้าไปทดลองงานในระยะเวลาที่แตกต่างกันออกไป โดยมากก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ถึงแม้เรามีความรู้หรือว่าชุดทักษะในตำแหน่งงานที่เรากำลังจะเข้าไปทำนะครับ อาจจะได้เรียนรู้มาจากมหาวิทยาลัย แต่สิ่งที่เรายังขาดก็คือประสบการณ์ และบริษัทนั้นๆเนี่ยก็ต้องการให้เราพิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งที่เราได้ร่ำเรียนมานั้น เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานได้จริงหรือเปล่า รวมถึงเราจะได้มีประสบการณ์ที่อยู่นอกห้องเรียนจริงๆด้วยนะครับ พระวจนะใน2โครินธ์บทที่6ข้อ4ได้เขียนว่าในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้า เราพิสูจน์ตัวเองในทุกทาง ไม่ว่าในการอดทนอดกลั้น ในความทุกข์ร้อน ความยากเข็ญ และความลำเค็ญ คุณผู้ฟังครับพระวจนะกล่าวว่าในตำแหน่งผู้รับใช้ของพระเจ้า เราก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองเช่นกัน เพียงแต่ว่าระยะเวลาในการทดลองงาน หรือว่าการพิสูจน์ตัวเองนั้น อาจจะไม่ใช่แค่3เดือน อาจจะมากหรือน้อยกว่านั้น ตามแต่พระประสงค์ของพระเจ้านะครับ แต่ผลลัพธ์ก็คือเมื่อเราผ่านช่วงเวลานั้นแล้ว เราก็จะได้รับการบรรจุและแต่งตั้ง พร้อมกับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการต่างๆ ที่พระเจ้าจะทรงอวยพรลงมาในชีวิตของเรา ถ้าวันนี้คุณผู้ฟังท่านไหนกำลังอยู่ในช่วงพิสูจน์ตัวเอง หรือว่าช่วงทดลองงานในตำแหน่งผู้รับใช้ของพระเจ้า ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับสำหรับการแต่งตั้ง และการถูกบรรจุในอนาคตที่กำลังจะมาถึง เชื่อว่าผลลัพธ์ที่พระเจ้าจะทรงประทานให้จะคุ้มค่ากับสิ่งที่ผ่านมาแน่นอนครับ มาถึงเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับ ที่เราจะต้องทนกับความทุกข์ยากที่เราเผชิญในชีวิต คือเพื่อจะรับศักดิ์ศรีนิรันดร์ร่วมกับพระเยซูคริสต์ครับ ในหนังสือ2โครินธ์บทที่4ข้อ17 เขียนไว้ว่า เพราะความทุกข์ลำบากเล็กๆน้อยๆเพียงชั่วคราวของเรา ทำให้เราได้รับศักดิ์ศรีนิรันดร์ซึ่งเหนือกว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดมากมายนัก อยากให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงภาพที่คุณพ่อกำลังเขียนพินัยกรรม เพื่อจัดสรรมรดกและทรัพย์สมบัติมหาศาลที่ได้มาจากการอดทนบากบั่นและมุ่งมั่นในการทำกิจการมาหลายสิบปี คุณพ่อท่านนี้มีลูกทั้งหมด10คนครับ จำนวน5คนแรกระหว่างการทำธุรกิจได้ร่วมอดทนบากบั่นและเผชิญปัญหากับท่านมาโดยตลอด ส่วนอีก5คนที่เหลือเห็นแก่ความสุขส่วนตัวใช้ชีวิตอิสระ ไม่เคยร่วมฟันฝ่าปัญหาอะไรกับพ่อเลย ถ้าเป็นคุณผู้ฟังคุณจะเลือกใครให้ดูแลมรดกและทรัพย์สมบัติทั้งหมดของคุณครับ5คนแรก หรือว่า5คนหลัง แน่นอนครับ ท่านรักลูกๆทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มีความรับผิดชอบ และเหมาะสมที่จะได้ดูแลมรดกใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันกับการเป็นบุตรของพระเจ้าครับ คือการที่เราได้ร่วมเป็นทายาทกับพระคริสต์ เมื่อ 2,000 ปีก่อน พระองค์ได้ทนทุกข์ที่กางเขน และเผชิญความลำบากบนโลกนี้อย่างไร เราก็ควรร่วมเผชิญสิ่งนั้นกับพระองค์ด้วย เพราะว่าเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา เราจะได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้ คือศักดิ์ศรีนิรันดร์ในฐานะบุตรของพระเจ้า และได้อยู่ร่วมกับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์ตลอดนิรันดร์กาล สุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยข้อความจากหนังสือโรมบทที่ 8 ข้อ 16 ถึงข้อ 17 นะครับ พระวิญญาณเองทรงยืนยันร่วมกับวิญญาณจิตของเราว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า บัดนี้ถ้าเราเป็นบุตรของพระองค์แล้ว เราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ ถ้าเราร่วมทนทุกข์อย่างแท้จริงกับพระองค์ เราก็จะร่วมในพระเกียรติสิริของพระองค์ด้วย ขออวยพรให้คุณผู้ฟัง มีสันติสุขบนเส้นทางของชีวิต ที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ